นี่ก็อยู่ไร่มอรีวิวนะครับ ทุ่งกังหันลม ไร่มอรีวิว ทุ่งกังหันลม บนเขาค้อครับ ทุ่งกังหันลมเขาค้อ เป็นบรรยากาศยามแลงๆ นะครับ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ใกล้จะลับขอบภูเขาแล้ว ขอบเหลี่ยมโลกนะครับ มาเบิ่งนะครับ กังหันลมน้อยหลายก็จั่งมาเบิ่งนำหนุ่มร้อยเอ็ดนี่แหละครับ นี่ทุ่งกังหันลม อันนี้ก็เป็นลานจุดบริการกางเต็นท์นะครับ ท่านละ 150 บาทนะครับ ติดต่อขึ้นมาได้นะครับ อยู่ไร่มอรีวิวนะครับ ไร่มอรีวิว เขาค้อ กางเต็นท์ท่านละ 150 บาท อันต้องการอยากมาแบบบรรยากาศนะครับ เป็นครูเป็นครูก็มานะครับ มากางเต็นท์สบายๆ นะครับ นะครับ บรรยากาศแบบสบายๆ ทุ่งกังหันลมนะครับ งามๆ นะครับ ก็สิมีบริการร้านค้า มีบุฟเฟ่ต์สตรอเบอรี่ ผู้ใหญ่ 100 บาทนะครับ บริการห้องน้ำนะครับ 5 บาทนะครับ บริการห้องน้ำ 5 บาท ถ้ามากางเต็นท์นะครับ น่าจะฟรีสำหรับห้องน้ำ แต่บุฟเฟ่ต์แบล็คเบอร์รี่นะครับ แบล็คเบอร์รี่ บุฟเฟ่ต์แบล็คเบอร์รี่นะครับ 100 บาท ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปกินฟรี <laughs> หนุ่มร้อยเอ็ดคือบ่ทันถึงละ <laughs> ขาดอยู่ 7 ปีแล้วพี่น้อง <laughs> หนุ่มร้อยเอ็ดขาดอยู่ 7 ปี เหยียบได้กินฟรี <laughs> สำหรับไร่แบล็คเบอร์รี่นะครับ นี่ครับ แบล็คเบอร์รี่นะครับ เอามาเบิ่งตะวันลับฟ้านะครับ บรรยากาศถ่ายคู่นะครับ คู่ไผคู่มัน ความสุขของวัยเกษียณนะครับ ความสุขวัยเกษียณครับ
ยับมาพี้ ยับมาพี้ มันจะเห็น พี่ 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 พี่
พรุ่งนี้ไปแทนรัก พรุ่งนี้เดี๋ยวไปถ่ายแทนรักยามมื้อเช้าแต่เช้าๆ หมอกเยอะแทนรัก ครับ เดี๋ยวรอนะครับ เอารอเบิ่งตะเว็นตกดินนำหนุ่มร้อยเอ็ด รอเบิ่งหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เบิ่งช่างภาพ ครับ
มาเด้อ รถมาแล้วเด้
ครับ หลังบรรยากาศถ่ายรูปแล้วก็สลายม็อบนะครับ เอากลับนะครับ เดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับ กลับ กลับ กลับนะครับ กลับไปเอารถตู้ออกไปเข้าที่พักนะครับ ตอนนี้หนุ่มร้อยเอ็ดจะกลับที่พักครับตอนนี้นะครับ โชเฟอร์ใจดีนะครับ โชเฟอร์ขับรถนำเที่ยวนะครับ ฟอร์มูล่ามังนะครับ
เสาไปไหนเสาอ่ะ โอ้ย
ครับ <laughs> เอาอีกแล้วอ้ายก้อยนะครับ เอาครับ อันนี้เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ คันคนงามใส่หยังก็งามนะครับ คนงามใส่จั่งใดก็งามนะครับ คนบ่งามใส่หยังก็บ่งามนะครับ
กี่คนนะ สามคนนะ
นะครับ วิสาหกิจชุมชนนะครับ